สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะสงสัยถามผมว่าเอ๊ะเวลาปฏิบัติงานเวลาปฏิบัติหน้าที่ ผมต้องใส่ถุงมือแบบนี้จะสามารถใช้ได้ไหมครับ อ๋อคมเลยนะครับ ก็เหมาะนะครับ เป็นมีดพกเล็กนะครับ มีใช้งานทั่วไปครับ ตัดหั่นตัดเฉือนป้องกันตัวก็ได้นะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับวันนี้เป็นงานสินค้าเข้าใหม่รุ่นใหม่เลยครับที่ผมคัดหางานสวยๆมาให้ครับ เป็นมีด Gerber Strong Arm นะครับโดยรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สำหรับมีด Gerber Strong Arm รุ่นนี้นะครับ เป็นมีดงานสำเนาจากแบรนด์ Gerber นะครับเป็นมีดพกเล็กนะครับ เป็นทรงเหมือนมีดแคมป์มีดแคมปิ้งมีดทหารครับ มีมา 3 สีด้วยกันนะครับ ในครั้งนี้คือสีเขียวทหารนะครับ สีทรายนะครับ และสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบมีดเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับซองนี่อย่างดีเลยครับปลดตัวล็อกออกมานะครับ นี่ครับ และดันนี่นะครับ ออกมาครับนี่ครับ เดี๋ยวเราวางซองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวมีดไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ลักษณะของมีด Gerber Strong Arm รุ่นนี้นะครับ เป็นมีดใบกึ่งหยักนะครับใบกึ่งหยักคืออะไรครับนี่ครับ เป็นใบนะครับ ครึ่งหนึ่งครับจะเป็นใบเรียบนะครับใช้ตัดหั่นตัดเฉือนได้ครับ ส่วนครึ่งใบหลังนี่นะครับ จะเป็นใบหยักนะครับ สามารถใช้รูดกรีดกระชากกับเชือกหรือเสื้อผ้าหรืออะไรได้ครับสารพัดประโยชน์นะครับสองคมในหนึ่งเล่มเลยนะครับ มีกัน3สีครับเดี๋ยวให้ดูวัสดุต่างๆก่อนนะครับนี่ครับใบมีดนะครับเป็นเคลือบสีดำมาอย่างนี้ครับมีการยิงโลโก้ Gerber ตรงนี้มาด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับ ด้ามยางเขาเป็นยาง ABS อย่างดีนะครับ จับก็จะให้ความรู้สึกกระชับหนึบมือนะครับ ไม่ลื่นหลุดนะครับนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับนี่ครับมี เหล็กแหลมตรงนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับใช้สำหรับทุบกระแทกได้นะครับ มีรูตรงนี้มาให้นะครับใช้สำหรับการร้อยเชือกได้นะครับ มีกันมือตรงนี้นะครับทำให้มือเราไม่เลื่อนไปชนตัวใบมีดนะครับ อันนี้สีดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้สีทรายนะครับสวยงามเช่นกันเลยนะครับ อันนี้สีเขียวทหารนะครับนี่ครับ หรือสีเขียวขี้ม้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวมีดกันพร้อมกันเลยนะครับ วัสดุเหล็กของใบมีดนะครับ เป็นเหล็ก 440C นะครับ หรือสแตนเลส 440C ครับ คือสแตนเลสปลอดสนิมนะครับ แต่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ วัดเฉพาะส่วนนี้ครับ ส่วนปลายจนถึงตรงนี้นะครับ 5 นิ้วนะครับ ด้ามก็ยาว 5 นิ้วเช่นกันครับ ยาวตลอดเล่มอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ สันมีดหนา 4 มิลนะครับ นี่ครับ หนาปึ๊กๆครับ ไล่โคนหนาปลายบางไล่ระดับลงไปนะครับ เป็นทรง drop point นะครับ นี่ครับ ไม่ว่าท่านจะจับแบบนี้หรือท่านจะจับแบบนี้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ถนัดเช่นกันครับ ที่ใบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการยิงลายมาครับ นี่ครับ Made in USA Portland นะครับ OR แล้วก็จะมีเลข serial number ตรงนี้นะครับ นี่ครับแต่ตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับ ย้ำว่าเป็นงานสำเนานะครับ สีอื่นๆก็เช่นกันนะครับ นี่ครับ มีทางนี้ฝั่งนี้มีตาโลโก้ Gerber นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีการยิงเลเซอร์มาแล้วมี serial number เช่นกันนะครับ นะครับสารพัดประโยชน์ครับจริงๆครับเล่มมีดเล่มนี้ครับเหมาะกับท่านเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะตำรวจทหารหรือสายแคมปิ้งทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูซองมีดนะครับผมบอกเลยครับว่าซองมีดเล่มนี้นะครับมีความพิเศษสามารถดัดแปลงได้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนของซองมีดนะครับทุกๆรุ่นนะครับซองจะเหมือนกันครับต่างกันเพียงแค่สีครับวัสดุและ option ต่างๆรายละเอียดต่างๆนี่เหมือนกันเลยครับแต่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ วัสดุนะครับนี่ครับซองเป็นพลาสติก ABS อย่างดีนะครับนี่ครับ อย่างดีครับแข็งแรงไม่แตกหักไม่กองแกงนะไม่ใช่พลาสติกงอกงอกแงกแงกนะครับนี่เป็นพลาสติกเกรดดีเลยนะครับนี่ครับมีนะครับหูร้อยสามารถดัดแปลง DIY ไม่ว่าท่านจะใส่เข็มขัดนี่ครับรูค่อนข้างกว้างเลยครับใส่กับเข็มขัดสนามเข็มขัดยุทธวิธีสำหรับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับมีการดัดแปลงเปิดอะไรได้เยอะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูครับอันดับแรกครับเรา ปลดเป๊กลุมตัวนี้ออกมานะครับและดึงมีดออกมาก่อนครับวิธีดึงมีดนะครับแนะนำให้ จับนะครับแล้วใช้นิ้วโป้งครับดันตรงขอบนี่ครับมี2ฝั่งนี่เลยนะครับใช้มือดันนะครับ มีดก็จะออกมาอย่างง่ายได้นะครับเราวางมีดไว้ก่อนดูซองกันก่อนนะครับ นี่ครับซองนี้สามารถถอดออกได้เกือบทุกส่วนเลยนะครับนี่ครับอย่างเช่นท่านบอกว่าท่านอยากถอดหูนี้ออกได้ไหมได้ครับท่านก็แค่ดึงเป๊กกระดุมนี้ออกนะครับสามารถดัดแปลงไปติดอะไรหลายๆอย่างได้นะครับบางท่านบอกเอ๊ะผมจะไปติดนู่นนี่ได้ไหมได้เลยนะครับหรือบางท่านบอกว่าผมอยากจะถอดตัวนี้ออกได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้มีเป๊กกระดุมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถปลดเป๊กกระดุมตรงนี้นะครับ นี่นะครับสักครู่ครับนี่ครับ และเอาตัวนี้ออกเลยครับก็จะเหลือแต่ซองนี่นะครับซองกับ รูสอดแนวนอนนะครับเหลือแต่แบบรูสอดแนวนอนนะครับก็สามารถถอดได้อีกเช่นกันนะครับถามว่าทำยังไงครับนี่ครับท่านจะเห็นเขี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับนี่ครับในกล้องเห็นไหมครับนี่ครับจะมีเขี้ยวอยู่บริเวณนี้ครับให้ท่านนะครับทำการนะครับบีบเขี้ยวตรงนี้นะครับเข้าหากันนะครับแล้วดึงแผ่นสลักตรงนี้ออกมานะครับนี่ครับบีบนะครับ บีบนะครับพอดังกึกแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ครับอาจจะใช้แรงนิดนึงนะครับท่านก็จะสามารถนะครับหยิบย้ายนี่นะครับรูสอดการพกแบบแนวนอนนี่ก็จะเป็นล็อกๆครับท่านสามารถย้ายไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับหากท่านต้องการจะพกสูงต่ำท่านสามารถปรับได้นะครับหรือท่านจะย้ายไว้ที่เดิมนะครับหรือท่านจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับถือเป็นซองเปล่าๆก็ได้นะครับแต่ผมว่าแนะนำไว้ดีกว่าครับเพราะยามฉุกเฉินอาจจะได้ใส่ได้ครับ วิธีประกอบกลับนะครับผมจะทำให้ดูเลยนะครับก็ใช้ สลักในการสอดแนวนอนนะครับวางนะครับล็อกลงไปนะครับ ปรับตามที่ท่านต้องการนะครับว่าท่านอยากจะให้อยู่ร่องไหนนะครับและใช้นี่นะครับ สลักที่ถอดมาครับใส่ไปในรูตรงนี้นะครับนี่ครับจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับถ้าจะต้องขยับขึ้นลงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้สลักเข้าล็อกนะครับจากนั้นนะครับท่านก็ดันสลักกลับเข้าไปที่เดิมนะครับนี่ครับ จนดังแก๊กนี่ครับจะทำการล็อกแล้วครับคราวนี้ก็จะเป็นตัวซองแบบนี้ครับคราวนี้ก็จะเป็นตัวซองแบบนี้ครับถามว่าเราจะประกอบกลับยังไงครับนี่ครับหูที่เราถอดออกมานะครับเกี่ยวคล้องเข้าไปนี่นะครับ สักครู่นะครับ เกี่ยวคล้องเข้าไปด้านนี้นะครับและล็อกนะครับ ให้ตัวตะขอล็อกนี่นะครับขึ้นหาฝ่ามือเรานะครับนี่ครับจากนั้นยังไงต่อครับนี่ครับก็จะเป็นในส่วนตะขอที่เราได้ถอดออกไปนะครับตะขอที่เราถอดออกไปนี้เราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับนี่ครับที่เราปลดตัวแรกนะครับถอดออกครับและเอาตัวนี้นะครับเป๊กกระดุมเอาเป๊กกระดุมตัวนี้นะครับมาใส่ล็อกกันไว้นะครับนี่ครับเป๊กกระดุม2ตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแป๊ก พอล็อกแล้วก็เอาสายรัดจากข้างบนครับรัดเป๊กกระดุมข้างบนนะครับและก็รัดเป๊กกระดุมข้างล่างนะครับนี่ครับ ก็จะเรียบร้อยครับท่านสามารถดัดแปลง DIY ได้นะครับว่าท่านอยากพกตรงไหนนะครับหรือเอาไปพกกับอุปกรณ์ใดๆนะครับสีดำนี่ก็ค่อนข้างเหมาะกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับนี่ครับ ส่วนท่านใดยังงงๆวิธีอยู่นะครับก็สามารถย้อนกลับดูได้ครับว่าถอดประกอบยังไงนะครับในส่วนของรอบๆซองมีดนะครับเหตุใดเขาถึงมีรูและร่องมาให้นะครับ รูนะครับท่านสามารถเอาเชือกพาราคอร์ดเชือกร่มหรือเชือกอะไรก็ได้สุดแล้วนะครับสามารถร้อยได้นะครับไว้เป็นเชือกยามฉุกเฉินนะครับหรือว่าไว้เป็นการร้อยเชือกครับหรือติด สายตีนตุ๊กแกยางยืดนะครับไว้ใช้รัดกับอุปกรณ์หรือรัดต้นขาก็ได้นะครับนี่ครับสารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะครับขั้นตอนการถอดประกอบอันนี้ก็เหมือนกับซองอื่นๆเลยนะครับนี่ครับวัสดุเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสีผ้าไนลอนตรงนี้นี่เป็นผ้าอย่างดีเลยครับค่อนข้างดีครับเหมือนเข็มขัดของทหารเลยนะครับนี่ครับ ก็หนาๆกันเลยนะครับนี่ครับถามว่าซองแบบนี้ถ้าใส่เข้าไปเฉยไม่ล็อกแต่ตัวเป๊กกระดุมนี้จะอยู่ไหมครับอยู่แน่นอนครับเป็นซองล็อกอัตโนมัตินะครับจะกระชับกับตัวมีดเลยครับดันเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ นี่ครับ ความลงก็ไม่หลุดนะครับเขย่าก็ไม่หลุดนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปเหวี่ยงหรือสะบัดนะครับอันนั้นอาจจะหลุดและเกิดอันตรายได้นะครับนี่ครับมีดนี้สารพัดประโยชน์จริงๆเลยครับการถอดประกอบปรับเปลี่ยนนะครับก็สามารถทำได้ตามต้องการนะครับส่วนท่านใดครับยังดูและยังงงๆการประกอบอยู่สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีด Gerber Strong Arm ทั้ง3สีดูเลยครับว่าความคมจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยถามผมว่าเอ๊ะเวลาปฏิบัติงานเวลาปฏิบัติหน้าที่ผมต้องใส่ถุงมือแบบนี้จะสามารถใช้ได้ไหมครับสามารถใช้ได้นะครับจับกระชับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ซองดึงออกจากซองนะครับนี่ครับเป็นการใส่ซองหรือดึงออกจากซองนะครับให้ความรู้สึกที่กระชับและมั่นคงเลยนะครับ นี่ใช้ได้จริงๆนะครับถนัดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมแบบพร้อมๆกันเลยนะครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับนี่ครับโอ้ความคมนี่โอเคเลยครับเหมาะเป็นมีดพกเล็กมีดใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ บางทีมันอาจจะฉลับไปโดนคมหยักนิดนึงนะครับแต่ถ้าคมเรียบนี่คมแน่นอนครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะจิกเข้าไปแล้วลากให้ดูนะครับนี่ครับ โอ้โหคมนะครับเดี๋ยวไปดูสีอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในความคมของสีทรายกันบ้างนะครับก็จะปาดกรีดกระดาษดูกันเลยครับอาจจะผมจะจิ้มแล้วก็ลองลากผ่านให้ดูนะครับไม่ได้เป็นการเฉือนนะครับนี่ครับ โอ้คมเลยนะครับ ก็เหมาะนะครับเป็นมีดพกเล็กนะครับมีใช้งานทั่วไปครับตัดหั่นปัดเฉือนป้องกันตัวก็ได้นะครับ ผมต้องพยายามกรีดแบบไม่ให้มันไปโดนใบกึ่งหยักนะไม่งั้นมันจะสะดุดนะครับ นี่ครับคมเลยนะครับอีกทีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูสีเขียวขี้ม้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูสีเขียวขี้ม้ากันบ้างครับความคมผมเชื่อว่าไม่ต่างกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับปาดกรีดได้สบายๆเลยนะครับ ลองจิ้มแล้วลากผ่านดูกันนะครับนี่ครับ โอ้โห คมนี่หวานดีจริงๆเลยครับระวังต้องระวังมือด้วยนะครับนี่ครับแล้วกรีดดูอีกทีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับเป็นมีดพกเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีคลิปทดสอบให้ดูนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะครับนี่ครับ น่าพอใจเลยนะครับสำหรับมีดพกเล็กนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีด Gerber Strong Arm สินค้าเข้าใหม่รุ่นนี้นะครับมีดนี้เหมาะกับใครนะครับถ้าถามว่าเหมาะกับใครผมเน้นไปว่ามีดนี้อาจจะเหมาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับเพราะเป็นเหมือนมีดยังชีพมีดที่ใช้ในการต่อสู้มีดที่ใช้ในการป้องกันตัวหรือใช้งานในงานเล็กๆจิปาถะทั่วไปครับมี3สีให้เลือกนะครับอาจสีดำนี่ผมว่าอาจจะเหมาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับหรือเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับที่ต้องอยู่ในเครื่องแบบที่สีค่อนข้างจะดำนะครับส่วนสีเขียวอาจจะเหมาะกับเจ้าหน้าที่ทหารบกนะครับเจ้าหน้าที่ทหารเรือนะครับที่ใส่ชุดพรางของพรางเรือสีเขียวนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับส่วนสีน้ำตาลนี่เหมาะใครครับผมว่า ให้เหมาะกับเจ้าหน้าที่อสนะครับเจ้าหน้าที่อาสา รักษาดินแดนนะครับสีที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับโทนชุดเขาเลยครับจะสามารถใช้ได้นะครับท่านเจ้าหน้าที่ต่างๆก็สามารถพกได้ครับแต่สุดท้ายก็อยู่ที่ท่านชอบครับชอบสีไหนก็จัดสีนั้นได้เลยนะครับสนนราคานะครับมีด Gerber Strong Arm รุ่นนี้ครับอยู่เล่มละ620 บาทนะครับราคาสูงนิดนึงนะครับแต่ด้วยออปชันและคุณภาพต่างๆที่ได้มาในตัวมีดที่ผมได้นำเสนอนะครับการดัดแปลงวัสดุอะไรเกรดค่อนข้างจะดีเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับอยู่ได้ใช้ได้ยาวๆกันเลยนะครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop ครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยาครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะมีการทดสอบมีดนี้ให้ท่านได้รับชมกันนะครับสินค้ามีจำนวนไม่เยอะนะครับอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาและกราบขอบพระคุณทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ